เลขที่ออก
ทีมเปล ทีมเปล
สามหนึ่ง เลข
บ้าบ่แม่นมีอยู่ติ
เสียอีหลาใส่เตะบอลหมู่บ้าน
เฮ้ยคือจังหวะเห็นอยู่ในนี่ อีหลีลอตเตอรี่จากเมื่อกี้มีหนึ่งสาม
เลขอีหลาใส่เตะบอลหมู่บ้าน
นี่
สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ทั้งทั่วไทยและทั่วโลกนะครับ รวมไปถึงมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะครับชมรมคนมักม่วนทุกทุกท่านนะครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องหันษาวาไรตี้นะครับ ดำเนินรายการโดยบ่าวตุคนเก่านะครับบ่าวตุ JO ทู คนเก่านะครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็มีเรื่องเล่าที่น่าทึ่ง ที่สิบอกกับพี่กับน้องนะครับ บ่บอกบ่ได้นะครับกับความมหัศจรรย์ อีกครั้งหนึ่งของอีหลาเฮานะครับพี่น้อง คือผู้ใดที่ติดตาม อุ๋งอิ๋งมาตลอดนะครับก็สิฮู้ดีว่า อีหลานะครับบ่แม่นแค่ไอดอลธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะครับ แต่ อุ๋งอิ๋งนี่คือ เป็นเทพีแห่งโชคนะครับเป็นฉายาที่ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ ตั้งให้อีหลานะครับ เทพีแห่งโชคของจริงนะครับ คือบ่ว่าเลขนะครับอีหยังที่อยู่วนเวียนอยู่กับตัว น้องนะครับ ก็สิกลายเป็นเลขมงคลนะครับกลายเป็นเลขนำโชค อยู่ตลอดเลยเนาะครับพี่น้อง แต่บ่แม่นแค่รอบสองรอบนะครับพี่น้อง หลายจนแบบ สถิติมันฟ้องนะครับ นะครับล่าสุดก็เกิดเกิดขึ้นอีกแล้วครับ นะครับหลายคนได้เห็นคลิปที่เพิ่นใส่เสื้อ ลงสนามนะครับลงไปเตะฟุตบอลนะครับ นะครับเบอร์สิบสามนะครับจากพี่น้องที่เห็นคลิป กันนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่ง พ่อการใช้นะครับกับน้องเบียร์นะครับกับทีมงานนะครับเพิ่นรุ่น เลขงวดนี้กันนะครับพี่น้อง เพิ่นสิเชียร์กันม่วนปานใดพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิป จากคลิปน้องเบียร์นะครับบ่าวตูได้ตัดมาเป็นบางช่วงบางตอนนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งจากข้าวนะครับ
จากพี่สูมาเด้อพี่สูมามาลุ่น สิออกแล้วสองตัว
เลขที่ออก
ทีมเปล ทีมเปล
สามหนึ่ง เลข
บ้าบ่แม่นมีอยู่ติ เฮ้ยคือจังหวะเห็นอยู่ในนี่ อีหลีลอตเตอรี่จากเมื่อกี้มีหนึ่งสาม
เลขอีหลาใส่เตะบอลหมู่บ้าน
นี่
หนึ่งสามโอ้ ออกสามหนึ่งโอ้ยเสียดายดิ
พี่น้องเบิ่ง
ถือเลขแม้เลขผู้หญิงมาจริง
คนลุกครับ
มาเลย
มาจริงครับ
ใส่เสื้อหมายเลขสิบสามนะครับลงสนามกะโอ้โห ผู้ใดที่เป็นข้อหวยนี่บ่พลาดแน่นอนคือ สิบสาม สามหนึ่งเนี่ยต้องซื้อกลับแน่นอนครับพี่น้อง แล้วก็เลขรัฐบาลงวดนี้ครับกับบ่เฮ็ดให้ เอฟ ซี ต้องผิดหวังอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้โหมันสิบังเอิญ <laughs> ได้อีหยังขนาดนี้นะครับพี่น้อง ถ้าย้อนกลับไปในอดีตอะบ่แม่นแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับพี่น้อง หลายงวดที่ผ่านมานะครับ พี่น้องที่สังเกตสิ่งที่อยู่รอบตัวอีหล่าบ่ว่าสิเป็นเลขนั่นเลขนี่นะครับ แม้แต่เลขอ่าตามตัวงานต่างๆนะครับ ที่อีหล่าไปแสดงนะครับก็สิมีมีผลกับผลสลากหรือเลข เลขที่ออกรายวันรายเดือนนะครับก็สิมีผลอยู่ประจำนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็มีโชคมีลาภอยู่เป็นประจำเลยนะครับ บางคนสิบอกว่าฟลุกมากนะครับ แต่เอาจริงแหละพี่น้อง ถ้าฟลุกสองสามเทื่อนี่มันก็ก็ว่าไปอย่างนะครับ แต่นี่มันหลายงวดนะครับ พี่น้องได้ถูกหวยหรือเบอร์แล้วโชคดีกับอีหลามาหลายงวดแท้นะครับ ต้องบอกแบบว่า ต้องบอกว่าอีหลาเฮามีของอีหลีนะครับ พี่น้องก็ให้อีหลานะครับ ยังเป็นตัวของตัวเองแบบนี้ตลอดไปนะครับสร้างความสุขสร้างโชคสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนแบบนี้ตลอดตลอดนะครับ พี่น้องงวดหน้าอย่าลืมส่องดีๆครับว่าเลขอีหยังที่เขามาของเกี่ยวกับเวลาเฮาอีกนะครับ ที่ปีแห่งโชคอาจจะส่งสัญญาณให้เฮาอีกก็ได้นะครับ พี่น้อง <laughs> ขอบคุณอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับ ขอบคุณโชคดีขอบคุณความมหัศจรรย์นะครับ จากใจบริสุทธิ์ของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าอุ๋งอิ๋งนะครับ พี่น้อง คลิปนี้บ่าวตุกะนำเรื่องเล่าวดีๆนะครับ ของอีหลามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับกะบ่าวตูกับบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนนะครับ พี่น้องโดยทำมาหากินนะครับ โดยการโดยงาน แต่ว่าหลังจากนี้ครับบ่าวตูกะสิกลับมาเฮ็ดตั้งใจเฮ็ดคลิปนะครับ เกี่ยวกับองค์กรสาวน้อยเฮานะครับนะครับรวมถึงเรื่องราวของอีหลานำครับก็สิเป็นเรื่องราวของอ่าวงการหมอลำเฮานำนะครับ วงอื่นนำนะครับ เอามาเว้าข่าวให้พี่น้องฟังนะครับก็ให้กำลังใจบ่าวตูนำเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับ กับช่องใหม่ของบ่าวตูนะครับอ่าบ่าวตูเปลี่ยนช่องเป็นช่องหันษาวาไรตี้นะครับ เพื่อให้มันกว้างขึ้นนะครับ เพื่อได้เว้าข่าวเกี่ยวกับวงการหมอลำเฮานะครับอ่าให้พี่น้องได้เบิ่งความหลากหลายนะครับแต่ว่าการก็สิเน้นในเรื่ององค์กรสาวน้อยแล้วก็อีหลาเฮานะครับ เป็นหลักนะครับ พี่น้องก็คลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจบ่าวตู้นำนะครับสำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ